ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย เอฟ ซี น่ารักของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ค่ะลายนี้ค่ะเป็นลายแหนะคะ ค่ะเป็นสีค่ะสีม่วงชมพูค่ะผ้าชุดนี้มีสี่เม็ดนะคะ ค่ะท่านจะไปตัดชุดก็ได้นะคะมันจะมีสี่เม็ดค่ะได้ทั้งเสื้อได้ทั้ง ได้ทั้งไอ้ผ้าถุงนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่พันเจ็ดค่ะวันนี้ค่ะเป็นผ้าจำนำพันเจ็ดนะคะ ค่ะสวยเลิศหรูดูเด่นนะคะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะเป็นผ้าสี่เม็ดนะคะท่านจะไปตัดชุดก็ได้ค่ะเป็นผ้าสี่เม็ดนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะเนื้อผ้าเป็นไหมน้อยค่ะสวยงามมากค่ะละเอียดระยิบระยับนะคะ ค่ะนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ ค่ะเป็นงานค่ะเป็นงานอันนี้ค่ะเป็นงาน ค่ะงานสี่เม็ดนะคะค่ะท่านจะไปตัดชุดได้ค่ะเป็นงานสี่เม็ดค่ะราคาอยู่ที่พันเจ็ดร้อยบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะภาพไม่ชัดเจนภาพไม่คมชัดคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะเป็นผ้านี้นะคะเป็นผ้าหลุดจำนำรุ่นพันเจ็ดนะคะรุ่นนี้นะคะ ค่ะพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะในนี้ก็ลายขอนะคะเป็นขอนาคน้อยเป็นขอน้อยค่ะมีขอขั้นนะคะอยู่ที่สี่เม็ดเหมือนกันนะคะ ค่ะท่านไหนจะไปตัดเป็นชุดได้นะคะมีสี่เม็ดค่ะเป็นผ้าสามตะกอทอมือค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะสวยตลอดการงานตลอดปีค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะเป็นหมี่ขอนะคะหมี่ขอขั้นค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทพื้นผ้าเป็นสีเม็ดมะขามนะคะ ค่ะสีเม็ดมะขามค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ ค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทเป็นหมี่ขอนะคะเป็นมีสี่เม็ดค่ะ ค่ะท่านตัดชุดได้นะคะมีสี่เม็ดค่ะเป็นผ้าพวกผ้าสี่เม็ดนะคะ ค่ะลายนี้ก็สี่เม็ดเหมือนกันนะคะ ค่ะนี่ก็ขอเหมือนกันค่ะขอมันจะแตกต่างกันที่สีนิดหนึ่งนะคะจะออกตัวนั้นจะเป็นไหมขาวอันนี้เหลืองนะคะ ค่ะรหัสสิบสี่กับรหัสสิบห้าค่ะเป็นงานตัวเดียวกันนะคะ ค่ะเป็นผ้าชิ้นเดียวกันค่ะสิบสี่กับสิบห้าค่ะเป็นชุดได้นะคะ ค่ะท่านตัดชุดได้ค่ะท่านจะไปตัดชุดฝากคุณแม่คุณยายคุณย่าของเราช่วงค่ะ ค่ะช่วงช่วงนี้มันเป็นช่วงเดือนจะเตรียมตัวให้ของขวัญคุณแม่ค่ะสิบสองสิงหารออยู่ข้างหน้าไม่อีกกี่วันก็สิบสองสิงหานะคะ ค่ะนี่ราคาอยู่ที่หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะท่านจะไปตัดเป็นชุดได้นะคะ ค่ะเป็นผ้าสี่เมตรค่ะคุณแม่ตัดออกค่ะ ค่ะเป็นหมี่ขอขั้นค่ะเอาไปฝากคุณยายคุณย่าคุณแม่ของเราก็เหมาะสมนะคะ ค่ะราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ ค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ ค่ะหมายเลขสิบห้ากับหมายเลขสิบสี่เป็นผ้าชิ้นเดียวกันนะคะ ค่ะท่านจะไปตัดชุดก็เป็นผ้าชิ้นเดียวกันสิบสี่กับสิบห้า หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืน หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ ค่ะเป็นผ้า หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ ค่ะวันนี้คุณแม่ได้ผ้ามาแบบอันนี้นะคะ ค่ะได้ผ้ามาแบบเป็นลายค่ะเป็นลายวันนี้ค่ะเข้ามาเอาพวกลายที่มี ผู้สูงวัยนิดหนึ่งนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะลายแบบนี้ค่ะบางท่านก็จะไปฝากของขวัญให้กับคุณแม่ค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทเป็นผ้าสามตะกอค่ะสีเม็ดมะขามนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะเป็นสีเม็ดมะขามค่ะภาพไม่ชัดเจนภาพไม่คมชัดคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีนะคะสวยมากค่ะดูดีดูเด่นเด่นนะคะ ค่ะเป็นลายค่ะลายของผู้สูงวัยใส่นะคะบางท่านก็จะเอาไปให้คุณแม่ก็ ค่ะมองดูนะคะว่าผืนไหนมันสวยในตาของท่านงามในตาของท่านนะคะ อันนี้ก็สวยค่ะสีฟ้าใสนี่ก็มองไว้นะคะเอาไปใส่วันค่ะสิบสองสิงหาวันแม่นะคะฟ้าใสค่ะ ค่ะลายนี้เขาเรียกว่าลายดอกกระเจียวค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ ค่ะแม่บวรลักษณ์เจ้าเก่าผ้าไหมสวยสุรินทร์นะคะคำว่าแม่มีฉากหลังค่ะคุณแม่ตั้งกล้องตรงไหนคุณแม่ลุยงานเลยค่ะ ค่ะคุณแม่ไม่แต่งฉากนะคะคุณแม่เป็ดเป็นธรรมชาติค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะลายนี้ก็เต่างับนะคะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจาง หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทเลิศหรูดูเด่นเนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ ค่ะเชิงล่างเชิงบนก็บายสีค่ะลายบายสีนะคะเสริมทรัพย์เสริมสิริเสริมมงคลให้กับตัวท่านค่ะ ค่ะเขาเรียกว่าลายบายสีค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ ค่ะหลุดจำนำวันนี้ได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ และเว้นแต่เนื้อผ้าค่ะ ค่ะราคานี้อยู่ที่การเอาไปจำนองคุยกันนะคะ ค่ะเราราคาสูงพอหลุดจำนำมามันก็ราคาจะอยู่ที่เกณฑ์นี้แหละค่ะ สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ค่ะ สวยนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเต่างับค่ะ
เป็นผ้าไหมเก่าผ้าไหมขาดกับผ้าบ่ดีให้นำออกมาแลกกับใหม่ลายงามๆเพื่อความประทับ และงาม สารยางพารา แล้วมีความซื้อเห็นออกเห็นอ่านความเท่และขาดเป็นดอกในราคา สนจิตสนใจให้นำออกมาแลกนะครับเด้อ
นี่ก็สวยค่ะ สวยแบบธรรมชาติค่ะ ค่ะลายออกมาใหม่นะคะเขาเรียกว่า ค่ะลายหมี่รวมลายค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะหมี่รวมลายค่ะ สวยทุกผืนดูดีดูเด่นทุกผืนนะคะ
หรือว่าจะเป็นผ้าไหมเก่าผ้าไหมขาดกับผ้าบ่ดีให้นำ
ค่ะดูดีดูเด่นทุกผืนค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ
สารยางพารา
ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ
ในราคา สนใจให้นำออกมาแลกนะครับเด้อ
หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ ค่ะเขาเรียกว่าลายนี้ลายใบไม้ค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางผ้าสามตะกอทอมือค่ะ ค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ ค่ะเป็นผ้าสามตะกอนะคะ
หรือว่าจะเป็นผ้าไหมเก่าผ้าไหมขาด
อันนี้ก็เป็นชุดนะคะ ลาย ลายแหตัวนี้ค่ะ เป็นม่วงชมพูค่ะ ลายนี้ก็เรียกว่าลาย ค่ะ ลายโคมห้าค่ะ ค่ะ หมายเลขแปดกับหมายเลขเก้าค่ะ เป็นผืนเดียวกันนะคะ ค่ะ ผ้าสามตะกอค่ะ ค่ะ มีสีม่วงชมพูค่ะ ค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ ค่ะ หมายเลขแปดก็อยู่ที่ในชุดเดียวกันนะคะ ค่ะหมายเลขแปดเลขเก้าค่ะท่านจะไปตัดชุดก็ได้นะคะหนึ่งพัน เจ็ดร้อยบาทค่ะหมายเลขแปดกับเลขเก้าค่ะเป็นผ้าสีเดียวกันค่ะ ค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นนะคะผ้าสามตะกอนะคะ ค่ะเป็นของขวัญของฝากให้กับคุณยายคุณย่าของเราช่วงวันแม่ค่ะ ค่ะเตรียมตัวเตรียมใจมองหานะคะเพราะว่าอีกไม่กี่วันก็ถึงวันแม่ค่ะ ค่ะผืนนี้ก็สีออกโทนสีอิฐนะคะสีส้มนะคะ ลายดอกพิกุลเล็กๆค่ะสอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกผ้าสามตะกอค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะเดือนนี้เศรษฐกิจตึงตัวมากเลยค่ะช่วงนี้ค่ะ ค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะสวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าลายอันนี้ค่ะลายพระเทพค่ะสวยไม่ส่างนะคะสอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกนะคะ จะมีอยู่ที่สองผืนนะคะท่านไหนจะไปตัดชุดก็สวยเหมาะสมนะคะ ค่ะไปฝากคุณยายคุณย่าของเราตัดชุดค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ไอหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะลายพระเทพค่ะ ค่ะสอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกค่ะ ค่ะพื้นผ้าเป็นสีเม็ดมะขามเข้มนะคะ ค่ะมันจะมีสองผืนค่ะได้สี่เม็ดหนูนะคะท่านจะไปตัดชุดนะคะสี่เม็ดค่ะสวยค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะลายพระเทพนะคะหมายเลขหกกับหมายเลขห้า จะอยู่ที่ผืนเดียวกันนะคะท่านจะไปตัดชุดก็ได้นะคะ ค่ะเขาเรียกว่าลายพระเทพค่ะสอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ ค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะท่านจะไปเป็นของขวัญของฝากก็เหมาะสมค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะวันนี้คุณแม่ได้เป็นโทนผ้าสีอันนี้มานะคะเป็นเป็นลายค่ะลายแบบลายเก่าลาย ค่ะเป็นของขวัญของฝากให้กับคุณยายคุณย่าของเรานะคะ ค่ะเขาเรียกว่าหมี่ขอขั้นค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะหมี่ขอขั้นค่ะ ค่ะอยู่ที่ราคาหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ ค่ะใส่ออกบุญออกงานไหนก็เลิศหรูดูเด่นนะคะท่านจะไปเป็นของขวัญของฝากก็เหมาะสมนะคะ ค่ะเขาเรียกว่าหมี่ขอขั้นค่ะเป็นสีเม็ดมะขามนะคะ ค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ เป็นไหมน้อยกำมือเดียวค่ะ สวยค่ะ เนื้อผ้าละเอียดนะคะ ค่ะ เป็นผ้าสามตะกอค่ะ ความยาวสองเมตรกว้างหนึ่งเมตรมาตรฐานของผืนผ้านะคะ ค่ะ ยาวสองกว้างหนึ่งค่ะ ค่ะ นี่ก็ลายสวยค่ะ มีขอขั้นนะคะ บอกโทนสีม่วงนิดหนึ่งค่ะ หมายเลขสามค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีนะคะ ค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนนะคะ โทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะค่ะ นี่ก็สวยค่ะ ช่องทางน้ำไหลประยุกต์ใหม่นะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ แจ่มทุกผืนนะคะ ค่ะ เป็นผ้าสามตะกอความยาวสองเมตรกว้างหนึ่งเมตรมาตรฐานของผืนผ้าค่ะ คนอ้วนคนจ่อยคนผอมใส่ได้นะคะ ค่ะ ใส่ได้ทุกท่านเลยค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะค่ะ นี่ก็มีขอค่าไอมีช่องทางน้ำไหลประยุกต์ใหม่นะคะ ค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ ค่ะ เนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนเลิศหรูดูเด่นทุกผืนนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักบอกคุณแม่นะคะคุณแม่จะส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งค่ะ ภาพไม่คมชัด ภาพไม่เด่นชัด คุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ ท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้ กำลังใจคุณแม่มาตลอดติดตามคุณแม่มาตลอดนะคะ ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงค่ะ ช่วงนี้ช่วงเข้าพรรษานะคะ เป็นช่วงที่ ค่ะ ลงวัดลงธรรมกันนะคะ ค่ะ ผู้สูงวัยเหมือนคุณแม่ก็พากันไปทำบุญที่วัดกันนะคะ พรุ่งนี้ค่ะ เป็นวันพระค่ะ ขอบคุณมากค่ะ